สวัสดีครับ เที่ยงนี้มาเบิ่งสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของสมิงดำ พอไปนอนอยู่โคกหนองนา 2-3 คืนกลับเข้ามา ส่องเข้ามาในนี้ อ้าว สมิงดำเฮ็ดหยังน้อบัดนี้ เลี้ยงหยังน้อว่าซั่นนะครับ มอบแมบมอบแมบไปเสื่องหน้าเสื่องหลังอยู่ <laughs> สมิงดำเพิ่นอยู่ ปวช. ปี 3 พี่น้องนะครับ อีกปีหนึ่งก็ อีกเทอมหนึ่งก็จบเนาะ เขาก็เลยให้ฝึกงานในสถานที่จริง สถานประกอบการจริง สมิงดำเรียนช่างกลพี่น้อง เด็กช่างกลนะครับ เขาก็ให้ไปฝึกงานอยู่ร้านซ่อมรถเนาะ โรงกลึงนะครับ ไปเห็นลูกพี่อยู่โรงกลึงเลี้ยงนะครับ เพิ่นไปเยี่ยมสวนลูกพี่เพิ่น โอ้ย มีแต่ตัวใหญ่ว่าซั่น เพิ่นปิ้งเพิ่นกินแซ่บเพิ่นหยังนี่ว่าซั่นว่า ก็เลยคิดอยากเลี้ยงนะครับ เลยให้ลูกพี่เป็นธุระจัดหาลูกมาเลี้ยง ลูกสัตว์ชนิดนี้แหละมาเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะเป็นช่วงไหนเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ เป็นตัวอีหยังนะครับ เบิ่งพี่น้องนะครับ โอ้ย กระสังก็จะมาเฮ็ดสูงตายมัน อันผู้เฮ็ดกระสังขายก็บ่พิจารณาเด้ สูงโพด คือจริงขอบมันสูงประมาณจัก 100 เมตรนี่ก็พอ เอ้ย 100 เซนนี่ก็น่าจะพอเนาะพี่น้องเนาะ ขอบดำๆมาขึ้นมาก็ 30 ขึ้นมาอีกจัก 60 หรือ 70 นี่ก็น่าจะพอ อันนี้มันฟาดขึ้นมาเกือบ 2 เมตร บ่พิจารณาผู้หยิบกระสังขายก็ได้ อันนี้นี่พี่น้องเห็นแล้วเนี่ย นี่ นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ครับ นี่ นี่ละคือสัตว์ที่สมิงดำเอามาเลี้ยงนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นหยังล่ะ อ่ะ เฉลยเนาะแม่เนาะ กุ้งก้ามแดงนะครับ สมิงดำได้มาเป็นลูกกุ้งขนาด 1 นิ้วนะครับ พี่น้อง เป็นลูกกุ้งขนาด 1 นิ้วนะครับ นี่ นี่เห็นแล้วนี่นะครับ นี่ นี่นะครับ เอา มันคือบ่ตีมันมับเดียวสมเลหรือบ่นะครับ เป็นลูกกุ้งขนาด 1 นิ้วนะครับ ยามคืนเขาจะนอนอยู่ในโบกอันนี้แหละนะครับ ยามเว็นเขาจังจะออกมาให้เห็นเนาะนะครับ ช่วงนี้เป็นหยังมันจังเห็นที่สุดเนี่ย โบกอันนี้มันบ่พอนะครับ เดี๋ยวจะได้ตัดลงใส่อีกเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่ โบกอันนี้บ่อยากพอนะครับ ก็เลย คือตัวใดได้เข้าไปแล้วก็แสดงอาการเป็นเจ้าของนะ หวงโบกนี่บ่อยากให้หมู่เขานำนะครับ ซุมบ่ได้โบกก็เลยบ่มีหม่องเข้า นี่ครับพี่น้องนี่ นี่ครับ เป็นไซส์ขนาด 1 นิ้วเนาะ ลูกพี่เพิ่นเป็นผู้จัดหาให้อยู่หม่องฝึกงานนำกันพี่น้องนี่ นี่ไง ย่างถอยหน้าถอยหลังหลงทีบอยู่นี่นะ ยามเว็นจริงๆเขาจะพักผ่อนพี่น้องนี่ พักผ่อนอยู่ในโบกอันนี้แหละ อยู่ในท่อนี่แหละนะครับ แต่ตัวนี้สงสัยหาโบกบ่ได้มั้งนี่นะ ลองตัวบ่มีโบกอยู่ก็อยู่ใต้ฮากผักตบ ใต้ฮากแหนนะครับ เป็นกุ้งก้ามแดงหรือกุ้งเครฟิชนะครับพี่น้อง ตัวใหญ่มันก็จะเป็น 7-8 ตัวโลนี่ละมั้งนะครับ เผาแก้มเหล้านั่น ผู้พ่อบัดเป็นห่วงว่าย่านเลี้ยงบ่ประสบผลสำเร็จ มันสิพ่อใหญ่ให้ได้ปิ้งได้จี้ย้อนบ่ล่ะซั่น ประสบการณ์ก็บ่มี แต่ด้วยความมุ่งมั่นของวัยรุ่นเนาะ อยากเลี้ยงว่าซั่นว่า โดยมีลูกพี่เป็นพี่เลี้ยง แนะนำในการเลี้ยง เพราะว่าลูกพี่ประสบผลสำเร็จแล้วว่าซั่น วัน เมษาสิฮอดแล้วลูกพี่จะสูบบ่อเอาขึ้นขายว่าซั่นเด้อ ก็เลยแนะนำให้สมิงดำเลี้ยง อยู่ในนี้มีลูกกุ้งอยู่ 400 ตัวพี่น้อง เป็นไซส์ขนาด 1 นิ้ว สมิงดำซื้อมาเลี้ยงนะครับ ส่วนอาหารก็เป็นอาหารปลาดุกนะครับ อาหารปลาดุกเล็กแช่น้ำแล้วก็ปั้นเป็นก้อนถิ่มให้ยามมื้อคืนนะครับ เสริมกับพวกจอกแหน ฮากผักตบ แล้วก็อาหารกุ้งเม็ดสำเร็จรูปนะครับ โปรยๆให้นิดๆหน่อยๆ ส่วนอาหารปลาดุกกับอาหารกุ้งนั่น 2-3 มื้อให้เทื่อหนึ่งนะครับ สมิงดำเอาแหนหางกระรอกมาใส่ให้เขานำ แล้วก็เปิดออกซิเจนให้นำเบิดมื้อเบิดคืน เพราะว่ากุ้งชนิดนี้ต้องการออกซิเจนเด้ เลี้ยงกุ้งนะครับ ว่าโยมไปสั่งเครื่องเฮ็ดออกซิเจนเฮ็ดหยังซะดอกนะครับ มันยื้อบ่ถึงพี่น้อง ถ้ายื้อถึงก็เอาโบกนั่นขึ้นมาเทพี่น้องเบิ่งอยู่นะครับ มันยื้อบ่ถึงเนาะ มันขอบสูงโพดพุ้นนะนะครับ น่ะคอกจิ้งหรีดเก่า เดี๋ยวจะดัดแปลงเป็นหยังอีกนะครับ เลี้ยงจิ้งหรีดบ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่มีเวลาเฮ็ดนำนะครับ แต่ล้างถาดอาหาร ล้างขันน้ำ ล้างกระป๋องน้ำก็กล่องหนึ่งก็ใช้เวลาเกือบชั่วโมงนะครับ สวยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ถึงเวลาขายก็ยากอีกนะครับ เพราะว่าบ่มีผู้อยู่แล้ว พากันโห่ไปอยู่โคกหนองนาเบิด เหลือแต่ชาวทุ่งกับสมิงดำอยู่บ้านหลังนี้นะครับ สมิงดำก็เลยมาเฮ็ดนี่ มื้อนี้เพิ่นไปฝึกงานตัวมื้อนี้นะครับ มื้อแลงก็มา มาเพิ่นก็มากุกอยู่กับอันบ่อกุ้งเพิ่นนี่แหละนะครับพี่น้อง นะครับ เป็นกุ้งเครฟิชหรือกุ้งก้ามแดงนะครับ สิเป็นลักษณะจั่งใด สิรอดหรือบ่รอด สิเลี้ยงใหญ่พอได้กี่บ่ คือจึงสิมับก่อนนะ จั่งคลิปต่อๆไปจะมาอัปเดตอีกเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เป็นกุ้งก้ามแดงนะครับ ลองเบิ่งวัยรุ่นอยากเลี้ยงนะครับ มันจะเป็นทรงใดนะครับ วัยรุ่นอยากลองนะครับ บ่ลองบ่รู้เนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อก็ความสำเร็จก็เกิดจากความบังเอิญก็มีเด้ เฮ็ดเล่นไปเล่นมา เข้ารูปเข้ารอยนะ อ้าว คือตัวนี้ผมว่านะครับ นี่พี่น้องนี่ นี่ครับ อยู่ท่อนี่แหละเนาะ นี่ดินะครับ นะ นะครับ กุ้งก้ามแดงหรือกุ้งเครฟิชนะพี่น้องเนาะ นะครับ พุ้น อันนั้นก็มี คลิปหน้าจะมาเบิ่งอีกพี่น้อง มันคือคนนี้ก่อน นี่ฮักเพิ่งเอาลงได้ 10 มื้อนะครับ เอาลงวันที่ 10 นะพี่น้อง ลูกพี่สั่งซื้อลูกกุ้งมาให้เป็นธุระจัดหา ทั้งลูกกุ้ง ทั้งแนะนำการเลี้ยงนะครับ มีพี่เลี้ยง เอาลูกพี่เฮ็ดงานอยู่อู่นำกันเนาะนะครับ คลิปหน้าจะมาเบิ่ง เฮ้ย คลิปต่อๆไปครับ มันคือกว่านี้จะมาเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของสมิงดำนะครับ